เอาพี่น้องผม ผู้กองอีมาทวงน้ำอีกแล้ว ทวงฮอดมาม่า ว่าสิ ได้ยินแค่ขนาดได้ยินแว่วๆ ว่ามาม่าสองห่อสิให้ ครับ สวัสดีครับ กับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เอาแม่นว่า
เอา
เป็นหยังคือจำได้ว่าสิให้มาม่าอยู่นี่
ฮะ จำได้
จำได้ เราทวงพร้อมต้อนหาลูกค้าให้พี่น้องเบิ่งเอานี่ นี่ลูกค้าใหม่ๆ นี่ ทวงจังได๋ เอามาแล้วเด้อ นี่แหละครับ เมนูเฮาก็ได้พี่น้อง เมนูเฮาก็ได้ เอา มันคือมืด มันคือมืดจังซี่ อ๋อ นี่เมนูเฮาเนาะครับเด้อ นี่แม่ค้าเฮา นี่ลูกค้าเฮา เอาใส่ถุง เอาถุงมาแม่บ้านนี่ อีสานบ้านข่อยหน่อย เดี๋ยว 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 ถุงเจ้านี่ โอ้ ถ้าเขาใหญ่ก็บ่ อันนี้แหละครับ รีวิวร้านให้เบิ่งจ่อๆ นาทีหนึ่งพี่น้อง รีวิวจ่อๆ ให้เบิ่งนาทีหนึ่ง บริเวณร้านของเฮาเด้อครับเด้อ บริเวณร้านของเฮา มาอุดหนุนกันได้พี่น้องผม คันกายมาก็ได้ อย่าถิ่มอย่าปาอย่าล่าอย่าล้างกันต่อพู้น คุณยายก็เอาข้าวให้ คุณยายก็เอาข้าวให้ ได้กล้วยพร้อม ได้ข้าวพร้อม สิหิ้วจั่งได๋ครูบา ฮะ เอาบ่าวบีเจเบิ่งเอาเด้อ อันนี้เหลืออีก 14 มื้อ อันนี้ฟรี สิใส่ใส่ไปนี่
ใส่นี่บ่นี่
ฮะ เอา ดูดกินแซ่บๆ ก่อนพี่น้อง เอาวางไว้ เดี๋ยวหาถุงใหญ่ใส่ให้ถุงเดียว เอา นะ
โอ้ย หามึงบ่คืน มึงบ่เสีย โอ้ย หาเลย เฮ็ดไปแกงเฮ็ดไปทั่วแล้ว หามันนี่ กูบ่ได้กินแล้วนี่ หลอด
เอาไหม โอ้ย เอาไหม เออ ไปยังไง แซ่บปะ
หามันเอ้ย เฮ็ดบาปกูกัน
แซ่บปะ
แซ่บหวานว่ะ
แซ่บหวาน แซ่บหวานดีแม่นปะ
ดีดีดี
โอเค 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 เอาโปรโมทร้านนี่นะ อีสานบ้านข่อยเองว่าซั่น
โอ้ย กูบ่ไปเลย
เว้าให้ฟังแหน่ อีสานบ้านข่อยเอง
อีสานบ้านเอง
เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ให้ กับบักหม่วงนี่แหละ อดีตลูกน้องเพิ่นเด้นี่ ว่ามีเอามาเลี้ยง ยายปานนี่มาคืนฮอดหมาเจ้าของ กับผู้กองอีของเฮาพี่น้องผม กับผู้กองอีของเฮา <laughs> มาทวงเอาน้ำ คือขอบคุณบ่าวบีเจหลายๆ เลยครับเด้อ มีถุงบ่ใหญ่ ถุงใหญ่ถุงหนึ่งบ่ มาใส่อย่างเดียว บ่าวบีเจ เบิ่งเอาเด้อ ไอ้ลูกน้องเจ้า มาทวงเอามาม่า มาทวงเอาน้ำ อุตส่าห์เขาก็มาตะธุระต้องเปิดร้านเพื่อเราผู้เดียวเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่แหละครับ บริเวณร้านบ่าวมีก็ได้ นี่แหละครับ บริเวณร้านบ่าวมีเนาะครับเนาะ ไป
แล้วถ้ามาผสมชิมมันก่อนนะ ถ้ามาผสมมันเป็นยังไง
ผสม
อ่ะ ใส่ถุงเอาพี่น้อง
เจ๊ สมบ่
เอาผู้กองอี๋ ซ้ำนี่เด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะ เอาถือน้ำก็ถือ เดี๋ยวอันนี้มันถือได้บ่ล่ะผู้เดียว
ถ้วยหนึ่งก็อีกเครื่องหนึ่ง
อันกับมึงมีไฟบ่บุตร
เอา ไฟอีก เจ้าสิเอาไปจังได๋ คันข่อยบ่ให้ข่อยเอาไปให้นะ เอาลองคิดเบิ่ง เออ ความสิโลภมากเด้ พ่อใหญ่ อันนี้สิเอานี่ สิเอาถือเบิดอยู่บ่ เอา คันถือเบิดก็ลองเบิ่ง เออ เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ยเนาะ
ไปยังเสียวพวกพี่ โอ้ย กะสลาด
ตามใจ ก็สิบ่แล้วบ่าวมีคือเก่าแหละครับ ครับ สวัสดีครับ เออ เอา อ๋อ ยังสิ เอาไปบ้าน เดินทางเฮา
เดินทาง
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวมีสิพาไปอัปเดต เพิ่นเอาข้อสอบตีออกแล้วว่าตำรวจสง่าว่าซั่น ว่าหมวดสง่าเพิ่นอนุญาตแล้วว่าซั่น ไปถามจักตั๋วคือบ่ตั๋วบ่ฮู้หม่องนี่